นะคะ สรุปไวยากรณ์บทที่หนึ่งนิดนึงนะ เออ ไวยากรณ์บทที่หนึ่ง ไวยากรณ์เนี่ยเขาเรียกว่าบุนโปนะคะ บุนโปหมายความว่าไวยากรณ์นะคะ ทวนนิดนึงว่าครั้งที่แล้วเราเรียนไปถึงไหน สวัสดีค่ะน้องกันนภา สวัสดีนะคะ ครั้งที่แล้วเราเรียนไวยากรณ์บทที่หนึ่งใช่ไหมเออ หลักไวยากรณ์บทที่หนึ่งเซนเซสรุปให้ละกันนะจ๊ะ ไดอิกะ ไดอิกะ หมายความว่าบทที่หนึ่งนะคะ บุนโปก็คือไวยากรณ์ โอเคไหม บุนโปไวยากรณ์ น้องๆก็ถ้าหลายๆคนเนี่ยคงทำสรุปไว้แล้วล่ะนะ เซนเซแนะนำนิดนึงเผื่อว่าน้องๆที่ยังเอ่อยังยังไม่ยังไม่ค่อยถนัดกับการหัดทำโน้ตสรุปย่ออย่างเงี้ยค่ะ เทคนิคการเรียนนะ เซนเซแนะนำนิดนึงเวลามันจบไปแต่ละบทแต่ละบทเนี่ยนะคะ อย่าปล่อยให้มันจบไปผ่านๆนึกเข้าใจไหมเออ คือคำศัพท์เราได้หรือยัง เราต้องคิดคำศัพท์ได้หรือยัง แล้วก็ไวยากรณ์เข้าใจดีแล้วหรือยังนะคะ ถ้าเราคิดว่าคำศัพท์ได้ เราลองทดสอบตัวเองโดยการปิดปิดคำแปลไง แล้วก็อ่านนะคะ ถ้าตัวไหนเรารู้สึกไม่คล่อง ไม่คุ้น ให้ลิสต์ลงมาในสมุดโน้ตเล่มเล็กๆของเรา เวลาไปไหนมาไหนพกพาไปด้วย แล้วก็อ่านไอ้คำคำนั้นแหละซ้ำไปซ้ำมา นึกออกไหม อันนี้เรื่องคำศัพท์นะคะ แล้วก็พอจบหนึ่งบทเนี่ย เออ น้องๆ อันนี้เจไม่ได้สั่งเป็นการบ้านนะคะ อันนี้ให้น้องๆทำ ทำเองนะ หมายความว่า เอ่อ ให้สรุป อ่ะ สรุป จดสรุปเนื้อหาของบทนั้นๆนะคะ เออ ถ้าน้องยังจด เอ่อ ยังจดไม่ถนัด เดี๋ยวเซนเซจะแนะนำให้ว่า เออ เราจะมีการโน้ตเขียนยังไงนะคะ เอ่อ อ่ะ อย่างน้องๆจะคนไหนจะทำแบบ เออ น่ารัก หรือว่าทำเป็นตาราง ทำเป็นอะไรอย่างงี้ แล้ว แล้วแต่สไตล์ของเราเลยนะจ๊ะ จะทำยังไงก็ได้ ขอให้เราอ่านเองรู้เรื่องก็พอแล้วนะ โอเค ไดอิกะบทที่หนึ่ง เราเรียนไวยากรณ์แรกนะคะ ไวยากรณ์แรกก็คือไวยากรณ์คำนามหนึ่ง คำนามหนึ่ง วะ คำนามสอง แล้วก็ des อ่ะ คำนามหนึ่ง วะ คำนามสอง des อันนี้มันจะสอนให้รู้ว่าวะคือ topic วะคือไปชี้คำนามหนึ่งว่าเป็น topic ของประโยค อ่ะ topic ของประโยคนี้นะคะ des ใส่ใส่เครื่องหมายมารู้ด้วย อ่ะ จะได้รู้ว่ามันจบประโยคนะคะ เนี่ยคำ อ่า คำช่วยตัวเนี้ยเป็นคำช่วยวะ บอกว่า อ่า ตัวข้างหน้ามันเป็น topic เป็นหัวเรื่องของประโยคนั้น โอเคไหมเนี่ย เออ เนี่ยคือสรุปจริงๆเลยอะ <laughs> นี่บาง ไวยากรณ์ข้อสองนะจ๊ะไวยากรณ์ข้อสองเนี่ยเราก็เขียนโน้ตสรุปไว้แบบนี้คำนามหนึ่งวะเหมือนเดิมใช่ไหมอืมคำนามสอง des c อ่ะทำไมมันคนละสีอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าขีดเส้นไว้ว่าอะไรนะบอกเล่าอ้าวบอกเล่าสุภาพอ่ะภาษาหนังสือเนี่ยถ้าเราจะเขียนลงไปคือมันยังไม่สรุปไงเราเอาสรุปเป็นภาษาของเราอะค่ะเนาะสรุปเป็นภาษาของเราเอาง่ายๆสั้นๆเข้าใจง่ายไปไหนก็จะได้พกพาไปด้วยนะคะอ่าอันที่สองเปลี่ยนจาก des เป็นเดวะอะดิมะเซนใช่ปะเออเดวะอาริมาเซนแล้วก็จะอะดิมะเซนแล้วก็มีจะไนอ่าโอเคไหมจะไนนะคะเซชี้ลูกศรขึ้นไปชี้ลูกศรขึ้นไปคือข้างบนสุดเนี่ยสุภาพนะคะสุภาพหนูจะใช้อันไหนก็ได้จะอ่าเดี๋ยวว่าอาริมาเซนจะเจอในหนังสือภาษาเขียนอันเซทำอันนี้ดีกว่าเดี๋ยวมันจะดูอันนี้เนาะอ๋ออ๋ออันนี้เขียนเขียนเอออันนี้พูดสุภาพแล้วก็จะไนพูดแบบกันเองนะคะทั้งหมดแสดงการปฏิเสธโอเคไหมทั้งหมดแสดงการปฏิเสธปฏิเสธว่าไม่ใช่นะคะปฏิเสธว่าไม่ใช่คำนามคำช่วยวะตรงนี้ก็ทำยังทำหน้าที่เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนนะคะเพียงแต่ว่าข้อสองไวยากรณ์ข้อสองเนี่ยเขาบอกว่าเดสนะถ้าหนูบอกว่าเดสก็คือบอกเล่าสุภาพถ้าเปลี่ยนเป็นปฏิเสธก็จะเป็นถ้าภาษาเขียนก็เดว่าอาริมาเซนถ้าพูดสุภาพก็เป็นจะอาริมาเซนแล้วก็ถ้าพูดกันเองก็คืออ่ะพูดกัน <laughs> เออพูดกันเองนะคะพูดกันเองก็จะเป็นจาไนนะคะจาไนอันนี้ปฏิเสธปฏิเสธก็เนี่ยระระดับแล้วแต่ภาษานะคะโอเคถ้าน้องๆเข้ามาก็ถ้าได้ยินอยู่เสียงภาพชัดเจนก็โอเคนะคะอ่าแล้วก็จะมีซัมบางข้อสามไวยากรณ์อันที่สามเจจะเขียนพอไหมเนี่ยมันเลื่อนไม่ได้เซลืมย่อย่อขนาดเห็นไหมเออเลื่อนได้เลื่อนได้ก็ดีอ่ะนะคะไวยากรณ์ข้อสามของบทที่หนึ่งอันนี้สรุปนะก็คือประโยคคำถามอ่าหนูก็เขียนอย่างนี้เลยจ้าประโยค อืม เลือกสีน้ำเงินมาไม่เหมือนกันสักอัน เออ ประโยค อ่า ประโยค แล้วบวก กะ ตรงนี้นะคะ เขาสอนเรื่องคำถาม อืม คำถาม ถามด้วยแบบ ถามด้วยสุภาพด้วยก็ได้นะคะ บทแรกๆของหนังสือมินนะนะคะ จะสอนแบบสุภาพ เออ จะสอนแบบสุภาพ ถ้าหนูเรียนไปถึงเล่มสองแล้วนะคะ มันจะเริ่ม ขึ้นเรื่องขึ้นเรื่องกันเองนะคะ น้องๆบอกว่า เนี่ย หนูเรียนหนังสือมินนะไปเนี่ย พอไปถึงญี่ปุ่นพูดไม่ได้เลย ฟังไม่รู้เรื่องเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนูต้องเข้าใจก่อนว่าภาษาญี่ปุ่นก็เหมือนกับภาษาไทยที่มันมีระดับความสุภาพกันเองถูกไหม เพียงแต่ว่าภาษาไทยเนี่ย มันง่ายกว่า มันไม่ซับซ้อนเท่าภาษาญี่ปุ่น อย่างสมมุติว่าเราจะบอกว่าฉันเป็นนักเรียน ฉันเป็นนักเรียนอย่างเงี้ย ถ้าเราพูดเฉยๆ ฉันเป็นนักเรียน มันก็พูดแบบกันเองใช่ปะ ถ้าเราจะพูดสุภาพก็จะเป็น เอ่อ ฉันคือนักเรียนค่ะ อะไรอย่างเงี้ย ใส่คำว่าค่ะ คำว่าครับไปแค่นี้ก็สุภาพอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าภาษาญี่ปุ่นมันไม่ง่ายขนาดนั้นไง โอเคปะ เออ เวลาที่หนูไปญี่ปุ่น เขาก็จะพูดกันความระดับของภาษามันหลายอย่าง ทั้งแบบสุภาพ แบบกันเองยกย่องก็มีถ่อมตัวก็มีนะคะ เดี๋ยวเรียนไปเรื่อยๆ เราได้เจอแน่ เซนเซจัดมาหมดทุกอย่าง โอเคนะคะ เออ น้องสกายวันบอกว่าชัดเจนค่ะ น้องสกายวันเข้าเรียนทุกคาบเลยน่ารักมากนะจ๊ะ น้องประภาสอนมาแล้ว โอเคนะคะ อันนี้เซกำลัง น้องๆที่เพิ่งเข้ามาเซก็กำลังสรุปไวยากรณ์ของบทที่หนึ่งไดอิกะโนบุงโปอยู่นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เทคนิคในการ เรียนก็คือพอจบประโยคนั้นปุ๊บ เราเขียนโน้ตย่อสรุปเอาไว้นะคะ เราจะได้มองเห็นภาพรวม ถ้าน้องๆที่ยังจดโน้ตย่อไม่เป็นครั้งนี้คุณเซมาแนะแนะนำให้นะจ๊ะ อ่ะ ประโยคคะ ประโยคบวกคะ แสดงคำถามแบบสุภาพ แล้วก็มีอะไรอีกไหม อันที่สี่เลยเนาะ เออ อันที่สี่ก็คือ โม คำนามโม อันที่สี่นะจ๊ะ เออ คำนาม คำนามตามด้วยโม คำนามตามด้วยโม หมายความว่า หมายความว่า ก็ ก็ เป็น ก็คือ จุดจุดจุดด้วยเหมือนกัน ก็ด้วยเหมือนกันนะคะ อืม ก็ด้วยเหมือนกัน เออ ก็ภาษาไทยก็มีหลายอย่างอีกนะ มันไม่ใช่โมะเนี่ยมันมันไม่ได้แปลว่าก็ในภาษาไทยทุกก้อนะคะ เพราะว่าที่ที่สอนอยู่เนี่ยเจอปัญหาเยอะมากที่น้องๆคือ เอาความหมายของภาษาไทยตรงตัวของภาษาญี่ปุ่น คือคือเอามาใช้ทั้งอย่างนั้นเลยอะยกตัวอย่างเช่นเนี่ยไอ้คำว่าตัวเนี้ยโมะใช่ไหมเออโมะในหนังสือมันจะแปลว่าบอกว่าแปลว่าก็ใช่ป่ะเออแปลว่าก็ก็ในที่นี้หมายความว่าก็ด้วยเหมือนกันเท่านั้นนะเออก็ด้วยเหมือนกันนะจ๊ะเพราะว่ามันจะมีก็ที่ภาษาไทยเราพูดว่าอืมทำไม ทำไมถึงมาสายล่ะ ก็ใช่ป่ะ เออ เออ เราก็พูดก็ ก็ ก็รถมันติดอะ อะไรประมาณเนี้ย เราก็ก็ใช่ป่ะ แล้วก็นะแล้วก็ ก็อันนี้อีกด้วย <laughs> นะคะ แล้วก็ เอ่อ สมมติว่า ก็ได้ อืม ก็ได้ ก็ดี อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันไม่ใช่โม้ทั้งหมดนะลูก เข้าใจความหมาย เข้าใจตรงกันก่อนนะ เออ เพราะว่ามีน้องๆ เรา เราฝึกสนทนาภาษาญี่ปุ่นไง มีน้องๆ เอ่อ อยู่ดีๆก็โมะ โมะ โมะ เออ มันโมะอะไรขึ้นมา โมะคืออะไร ตอนแรกก็งง อ๋อ น้องๆบอกว่า อ้าว ก็ผมจะพูดคำว่าก็ไงครับ ก็ ก็ ก็จะไปอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ก็ทุกอันนะคะ ก็ในที่นี้หมายความว่าก็ด้วยเหมือนกันเท่านั้น เออ ก็ด้วยเหมือนกันเท่านั้น เหมือนกับอะไรก็เหมือนกับประโยคหน้านะจ๊ะ เหมือนกับประโยคหน้า เหมือนกับ เหมือนกับที่กล่าวมาแล้วแล้วกัน เหมือนกับที่กล่าวมาแล้ว ก็ด้วยเหมือนกัน เหมือนกับที่กล่าวมาแล้วในประโยคหน้า อืม เหมือนกับที่กล่าวมาแล้วนะจ๊ะ อืม เอ่อ หมดหรือยัง ไวยากรณ์บทที่หนึ่ง หมดหรือยังเอ่ย จะมี ถ้าน้องๆมีหนังสือนะคะ ดูตามไวยากรณ์บทที่หนึ่งไปด้วยนะ เอ่อ มีโกบางข้อห้า ข้อห้าสอนเรื่องการใช้ เอ่อ คำนาม อ้าว แล้วเซนเซ เซนเซตกลงเซนเซจะใช้ภาษาไทยหรือว่าจะใช้สัญลักษณ์แทนกันแน่ อันนี้มันเป็นสรุปเนาะ สรุปเราใช้สัญลักษณ์ สั้นๆ อ่า ย่อๆเลยค่ะ คำนามนะคะ โมะ อันนี้ก็ n ย่อมาจากคำนามนะลูก คำนามหนึ่ง เอ่อ โนะ แล้วก็คำนามสอง โอเค อันนี้เขาสอนเรื่องโนะ โนะเนี่ย ก็คือใช้บ่งบอกว่าขยายคำนามที่สอง <laughs> ไม่ใช่ค่ะ อันจะพูดว่าไงดี อ่า อันเนี้ย มันขยายอันนี้ ขยาย ขยาย เห็นไหมว่ามันข้าง ภาษาไทยเนี่ยจะพูดส่วน ส่วนขยายก่อน คือภาษาไทยเนี่ยจะ เอ่อ พูดว่า เอ่อ ส่วน ยังไงเนี่ย อ่า ไอ เอ็ม ซี แล้วกัน เอา เอาตัวอย่างของเขาเลยนะคะ เออ ไอ เอ็ม ซี โนะ ชะอิน อืม โนะชะอิน ก็หมายความว่าพนักงานของ ไอ เอ็ม ซี ขยายว่า เอ่อ พนักงานเป็นพนักงานนะคะ ของบริษัท ไอ เอ็ม ซี โอเคนะคะ ข้อหก มันไม่มีอะไรอ่ะ ข้อหกนี่ไม่มีอะไรมากนะ เอ่อ เขาสอนการใช้คำว่าซัง คำว่าซัง ก็คือ ต่อท้ายเวลาเรียกคนอื่น อ่ะ ต่อท้ายชื่อ ต่อท้ายชื่อ เวลาเรียกคนอื่น อ่า แล้วก็ ไม่ใช้กับชื่อตัวเองนะลูก เออ ไม่ใช้กับชื่อตัวเอง โอเคนะ หมดแล้ว อันนี้คือสรุปไวยากรณ์บทที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ โอเค เรามาต่อกันที่บทที่สองเลย โอเคนะคะ อ่ะ อันนี้เซนเซย่อให้ดู เราทำแบบนี้ไว้นะคะ เอ่อ ไม่ต้องใช้เนื้อที่เยอะแบบประมาณเนี้ยนะ ทำสรุปเอาไว้ว่ามันเป็นไวยากรณ์ของบทที่หนึ่งนะ เดี๋ยวพอเวลาเรา เอ่อ จบบทที่สองแล้วเราก็จะมาทำสรุปนะคะ ทำสรุปไว้ต่อจากอันนี้เนาะ เนี่ย เออ ก็ทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ นะ โอเค ถ้าอย่างนั้นเซนเซก็เริ่มต้นที่บทที่สองเลยละกันนะคะ บทที่สอง บทที่สอง ทุกบทแต่ละบทเซนเซขอเริ่มต้นที่โคโตบะนะคะ โคโตบะทั่งโกะก็ได้ หมายความว่าคำศัพท์ นะจ๊ะ อ่ะ เรามาดูคำศัพท์บทที่สองกัน